อ่า โย กิตติคุณ เฮ้ย ใครเรียกกิตติคุณวะ ARABAN on the beat จัดไป
กิตติคุณกิตติคุณตอนนี้เขาชื่อกิตติคุณกิตติคุณกิตติคุณชื่อเล่นของเขาคือไอสึไอสึพิซึดะนามสกุลของเขาคือฝังนินแต่มันก็ไม่ฝังดินอ๋อกิตติคุณเขาเป็นใครกิตติคุณเป็นคนแบบไหนผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาเป็นคนยังไงเขามีเพื่อนเป็นปิยภัทรเรียกสั้นๆว่าสุวรรณเขาเป็นเพื่อนรักกันข้าวก็ฉันกันทุกวัน
เฮ้ย เอาว่ะ
มึงก็รักกันเกิน ปิยภัทรกับกิตติคุณเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ ตอนที่ดูของลับด้วยกันตอนนั้นสมัยมันยังเล็กๆ มึงก็ไม่ได้ตึงหรอกไอสัตว์มึงไม่ต้องมาทำเป็นเก๊ก มึงก็เล็กไหนสัตว์มึงจะเก๊กทำไมอะไอเหี้ย กิตติคุณกิตติคุณตอนนี้เขาชื่อกิตติคุณกิตติคุณกิตติคุณชื่อเล่นของเขาคือไอสึไอสึพิซึดะนามสกุลของเขาคือฝังนินแต่มันก็ไม่ฝังดิน
เฮ้ย อะไรเนี่ย เอากูมาทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวจัดให้ ท่านปิยพัฒน์เขามัวแต่ปั่นสล็อตชีวิตช่วงนี้ของเขาเลยดูช็อตช็อตท่านกิตติคุณเขาเลยลองปั่นสล็อตทั้งสองพากันต่างคนต่างช็อตท่านกิตติคุณเลยลองไปลงบาคาร่า ฝรั่งลงตามจึงพากันกินมาม่ากิตติคุณลงน้ำเงินออินไปตั้ง25สุวรรณลงตามเลยกดผิดไป125อ๋อ ไปแล้วจ้า
เพลเยอร์ปเก้าเจ้ามือก็เลยได้บอด ตอนนี้ทั้งสองดูเหมือนกำลังจะรอด พอจังหวะที่กำลังถอน เจ้าของเว็บก็เลยได้มอง เวลานั้นเลยได้มีข้อความขึ้นว่า
มึงโดนบิด
กิตติคุณกิตติคุณตอนนี้เขาชื่อกิตติคุณกิตติคุณกิตติคุณชื่อเล่นของเขาคือไอสึไอสึพิซึดะนามสกุลของเขาคือฝังนินแต่มันก็ไม่ฝังดิน พี่ๆเพื่อนๆเด็กๆน้องๆหนูๆอย่าเล่นการพนันนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ให้เจ้าของเว็บจ่ายคนทำเพลงคนเดียวพอครับอย่าเป็นเหมือนบักกิตติคุณกับบักสุวรรณนะครับ